ว่าที่นายกคนที่ 32 คุณอนุทินบอกนะครับว่าตอนนี้โผครม.อนุทิน 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขณะที่ประธานสภาเตรียมนำชื่อคุณอนุทินขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมวันพรุ่งนี้ 6 กันยายน 68 ตอนนี้กลางดึกวันที่ 5 กันยายนนะครับหลังจากที่ประชุมสภาโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกคนที่ 32 ของไทยด้วยคะแนนเสียง 311 เสียงนะครับคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เอาไว้กลางดึกวันนี้ครับว่าเรื่องของการจัดทำรายชื่อคณะรัฐมนตรีแน่นอนว่าเรียบร้อยแล้วหากบอกว่ายังไม่ทำอะไรเลยแสดงว่าเราไม่เตรียมความพร้อมแต่ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเปิดเผยกันจะใช้เวลาเร็วอย่างแน่นอนครับนักข่าวสอบถามคุณอนุทินต่อนะครับพรรคร่วมรัฐบาลโอเคหรือไม่คุณอนุทินก็บอกว่าผมโอเคเขาก็ต้องโอเคช่วงหนึ่งนักข่าวก็ถามแซวนะครับว่าช่วงเดือนมิถุนายนท่านถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลและวันนี้ได้รับตำแหน่งเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแล้วเรียกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าหรือเปล่าคุณอนุทินก็บอกว่าไม่เอาไม่พูดคำนี้ไม่เอาเราต้องหัวเราะทุกคนทำให้ประชาชนทุกคนมีเสียงหัวเราะและนำคำว่า Land of Smile สยามเมืองยิ้มกลับมาสู่ประเทศของเราภายใต้การทำงานเวลาสั้นๆของผมและไม่ต้องถามนะว่าจะมียืดอะไรหรือเปล่าผมทำตามข้อตกลงทุกประการครับว่าแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองว่าอยากจะให้ใครมาดำรงตำแหน่งไหนบ้างในคณะรัฐมนตรีคุณอนุทิน1บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์โดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมลองเสนอชื่อเข้ามาหน่อยนะครับ